เขาอยู่นี่แล้วอุ้ย อยู่ไหนโอ้ย ฉันควรย้ายออกจากที่นี่ให้เร็วกว่านี้ ไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าตอนนี้ฉันก็ย้ายแล้วล่ะ แค่ต้องหยิบของบางอย่างไปอีกสักหน่อย นั่นคือนม ขนมเล็กน้อย หรืออะไรที่พิเศษ เพื่อเธอ แม้ว่าฉันจะรู้สึกว่ามันสายไปแล้ว ฉันหวังว่าเธอจะชอบของขวัญที่ฉันให้เธอนะ 24 ธันวา 2012 ว้าย ไม่ใช่วันปีใหม่เหรอ นี่ยังอยู่ในนี่คริสต์มาสอีฟอยู่เลย เดินตามทางเดินไปเลย นี่เรามาให้ตังค์เรามาให้ของขวัญสาวอ่ะเนี่ย ไม่นะ เล่นผิดเทศกาลว่ะ ขอโทษครับท่านผู้ชม แม่นี่ใครเนี่ย ว่าไงลุง ลุงแก่เหมือนกันนะเนี่ย ไปดีกว่า อย่าไปยุ่งกับเขา เฮ้ย พอมีเวลาสักหน่อยมะคุยสักหน่อย แกอาจจะเหงาไง ใกล้ลงแล้ว ไม่คิดเลยว่าจะเจอคนเดินอยู่แถวนี้ตอนกลางคืน ใช่ มันรู้สึกแตกต่างจากในเมืองมากเลย เออ จริงๆแล้วฉันมีอะไรจะถามคุณหน่อยน่ะ ที่ไหนมีขายอาหารบ้างเหรอ เออ มินิมาร์ทตรงไปเล็กน้อยแล้วก็เลี้ยวขวา ไม่ยากหรอกที่จะเจอมันน่ะ โอ้ เยี่ยมไปเลยขอบคุณครับ พอดีต้องไปหยิบของไปเอาของเล็กน้อยน่ะ เช่นอาหารหรือของขวัญเล็กๆน้อยๆ เพื่อใครสักคนเหรอ ใช่แล้วแฟนสาวผมเองอะพวกเขามักจะมีอะไรสักอย่างติดมือมาเสมอ ไม่จำเป็นต้องมากก็ได้นะ ฉันชื่อเทอร์รี่แล้วคุณล่ะ ชื่อมิด ยินดีที่ได้พบนะมิด ยินดีต้อนรับสู่เมืองด้วย แล้วคุณไม่หนาวเหรอ เออ ฉันทำงานที่อู่ซ่อมรถเล็กๆตรงเนี้ยตอนคืนอะร่างกายฉันมันไม่ตอบสนองไปแล้ว มันชินไปแล้ว อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มินิมาร์ทอุ่นนะ บอกทำไมอะมันก็เปิดแอร์ไม่ใช่เหรอวะ เคยรู้สึกบ้างไหมสถานที่แห่งนั้นน่ะ ก็เคยทำให้ความรู้สึกของคุณกลับมาเช่นกัน อะไรวะ ไม่เข้าใจความสนใจของคุณกลับมา เช่นกัน เอ้ย ผมไม่เข้าใจครับ ผมเองก็ไม่เคยมีครับผม งั้นเหรอ คงไม่มีอะไรแล้ว เอาล่ะ ผมต้องไปแล้วนะ เจอกันใหม่นะเทอร์รี่ โอเค แล้วเจอกันนะ ลุง อย่าหนาวตายซะก่อนล่ะ รีบไปดีกว่า เขาบอกให้ตรงไปเลี้ยวซ้าย อ้าว ไม่ได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เฮ้ย มาหลงเฉย อยู่ดีก็มาเดินหลงซะแล้ว กี่โมงวะเนี่ย สี่ทุ่มสิบแปด มินิมาร์ทลิมิด้วย ลิมินาด เอ้ย ลิมิมาร์ท เออ ไม่ใช่มินิมาร์ทนี่หว่า ลิมินาด เฮ้ย อ่านยากเหลือเกิน ลิมิมาร์ท เออ ต้องซื้อ เล ซื้อโซดา ซื้อนม ซื้อขนมปัง ซื้อซีเรียล ซื้อผลไม้ นี่ซีเรียลหนึ่ง ผลไม้ โอ้โห ใครเอาน้ำมาแปะไว้อย่างนี้เนี่ย ล้นตู้เลย นี่น่าจะเป็นชิป นี่ขนมปัง แล้วนม นมอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่เองมาแปะเหมือนคนไม่รู้เลย แล้วไอ้ <laughs> ผลไม้นี่มันอยู่ไหนเนี่ย ผลไม้มันต้องอยู่ไหน โอ้โห ไม่เห็นได้ไงเนี่ย อะไรเนี่ย ไปคุยกับแคชเชียร์ ว่าไง เฮ้ย คืนนี้มันช้าว่าไหม ใช่เลย อะไรคือ figure วะ ตัวเลข เลขเหรอ figure แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอ search แป๊บ จำนวนเหรอ หรือแปลว่าจำนวน เออจำนวนเท่าไหร่อ่ะ ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ มันแปลว่างี้ไหมผม search แล้วผมก็งงเหมือนกันวะ นี่คือทั้งหมดเหรอ โอ้ พอดีผมลืมอ่ะ พอดีผมต้องการของขวัญให้ใครสักคนน่ะ นั่นคือแฟนสาวของผมเอง ผมรู้ว่านี่มันอาจจะกระทันหัน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงคริสต์มาสอีฟพอดี ผมมีบางอย่างที่อาจช่วยได้อะร้านค้าจะเปิดเพลงผ่านลำโพงในอีกประมาณ1สัปดาห์ข้างหน้า ผมเลยคิดว่าลองให้สิ่งนี้กับเธอดีไหม ผมได้เครื่องเล่นแผ่นเสียงสุดเจ๋งกับแผ่นเสียงไวนิลน่ะ ราคาทั้งหมด 14 ดอลลาร์ รวมกับของทุกอย่างที่คุณซื้อด้วยละกัน เฮ้ย เอาจริงเหรอครับ ใช่ ขอบคุณมากครับ โอ้โห คุณนี่ใจดีมากเลย ไม่มีปัญหาหรอก ขอให้เป็นคืนที่ดีนะ Good night เพื่อน อ้อเดี๋ยวก่อน คุณเห็นอีวานบ้างไหมอ่ะ เออ ไม่ครับ ขอโทษ ไม่มีอะไรหรอก ทุกทีเขาจะชอบโทรมาลางานตลอดนะแต่วันนี้เขาไม่โทรนะสิ แปลกจัง อ่ะ ไป ให้แฟนเนี่ยไปหาให้แฟน ออกกัน ไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะน้าไอ้มนุษย์ตัวดำไอ้มนุษย์ตัวดำอ้าว เฮ้ย เหมือนมีใครอุ้ย เหมือนมีใครอยู่ข้างนอกเมื่อกี้ เฮ้ยยืงไป โอ้โห ไอ้นี่น่ากลัวกว่าคนข้างนอกอีกมั้ง อะไรเหรอครับ นายเห็นคนเมื่อกี้ใช่ไหม ที่แสงตรงนั้นน่ะ แสงไฟตรงนั้นน่ะ ใช่อ่ะ คุณรู้จักเขาเหรอ ไม่เลย แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นเขา ที่นี่มักมีคนพบเห็นและรายงานเกี่ยวกับเขาตลอด 4 วันที่ผ่านมา จนเมืองนี้รู้สึกอยู่ในความตื่นตระหนก ตำรวจก็ยังไม่สามารถจับเขาได้ เขาจะหายตัวไปในตอนเช้าและจะมาออกอาละวาดที่นี่อีกตอนกลางคืน ฟังฉันนะ อย่าทะเลถลายไปไหนในคืนนี้ ตรงไปบ้านแฟนของนายซะ เข้าใจหรือเปล่า เออ เข้าใจแล้ว ไปเราไม่เบี้ยวแล้วไปดีกว่า แล้วก็อย่ามายืนหลังลูกค้าอีกนะ เดี๋ยวลูกค้าโบก อือหื ห้ามทะเลถลายนะ ตรงไปอย่างเดียว ห้ามทะเลถลายไม่งั้นโดนแน่ มันวิ่งได้วะเกมนี้เสียวจัง สองทุ่ม 30ไม่ได้สองทุ่ม สี่ทุ่ม 30ณตัวเมือง เฮ้ยถึงเมืองแล้วเหรอ เราบ้านแฟนสาวไกลขนาดนี้ไม่ซื้อรถมาขับวะ แคล ทำไมเอ้ยเฮ้ย นายน่ะ มีอะไรงั้นเหรอ มานี่สักแป๊บหนึ่งสิโอเค คุยกับใครอีกวะ ว่าแต่มีอะไรเหรอ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก เหมือนเดิมทุกอย่างเหน็บหนาวหน้าหดหูไม่มีอะไรใหม่ เอ๊ะทำไมมันตอบไม่ตรงคำถามวะคุณเห็นอะไรแปลกๆบ้างไหมอ่ะเช่นมีคนแอบตามแอบดูอะไรอย่างเงี้ย ใช่ฉันเห็นเขาบ้างเป็นบางครั้งยืนอยู่ตรงใต้แสงไฟที่ริบหรี่ตรงถนน รอคอยอะไรบางอย่าง รอคอยงั้นเหรอรอคอยอะไรอ่ะไม่รู้สิคนที่เขามักตามน่ะไม่เคยกลับมาอีกเลยอ้าวมาขู่ให้กลัวแล้วแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึก สบายใจ ฉันไม่สนมันหรอกชีวิตฉันมันก็เศร้าพอแล้ว แล้วผู้คนปล่อยให้เกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นได้ไงอ่ะ ผู้คนเหนื่อยและละอาแล้ว มองไปข้างหน้ามันง่ายกว่ามองย้อนกลับมาใช่ไหมล่ะเฮ้ย คำคมมาเฉย โอ้โห ฉันคิดว่าคุณน่าจะชินกับสถานการณ์นี้แล้วนะ ฉันนั่งอยู่ที่นี่ตลอดแหละฉันเปิดรับทุกอย่างที่เข้ามาหาฉัน โอ้ฉันควรจะไปได้แล้วล่ะตอนนี้ ก็น่าจะดีนะเขาชอบคนเดินอ่ะอ้าว แล้วมาบอกอย่างนี้เลยเขาชอบมาตามคนเดินด้วย งั้นเรานั่งอยู่ที่นี่ไหม ไม่ต้องไปไหนแล้ว44 นาทีแล้วเรียบร้อย การเดินครั้งสุดท้าย บิวมาซะขนาดนี้ บิวมาซะขนาดนี้วิ่งอุ้ยวิ่งได้เฉย เฮ้ยนั่น เทอรี่ มี <laughs> เสียงทุเรศจัง มิดเอ้ยไม่ได้เทอรี่ เอ้ย เทอรี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณบาดเจ็บอ่ะ อย่ากังวลเกี่ยวกับฉันเลย ฉันช่วยคุณได้นะ ไม่ฟังนะ นายต้องไป บ้านของเธอบ้านของแฟนสาวเธอเอ้ยบ้านของแฟนสาวนายแคล ฉันทิ้งคุณไม่ได้อ่ะเทอรี่มันไม่ถูกต้อง ฉันอยู่มานานแล้วอ่ะ ไอ้นักติดตามเนี่ยมันไม่สนใจฉันเลย ฉันไม่แคร์มันไม่แคร์อะไรทั้งนั้น ฉันว่านายก็ควรดูแลตัวเองด้วยนะ แคร์บ้านแคร์ นายต้องรีบไปเร็วเข้าเขาอยู่นี่แล้วอุ้ยอยู่ไหนโอ้ยผิดทางเว้ยผิดทางผิดทางเหมือนกำลังจะโดนบ้านแคร์อยู่ไหนบ้านแคร์อยู่ อ่ะข้าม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  ไป โอ้โหผิดทางแปลว่าต้องไปทางนี้เหรอ ต้องไปทางนี้ใช่ไหม ต้องไปทางนี้หรือเปล่าเนี่ย เอาไม่ใช่แปลว่าต้องสวนแล้วเหรอสวนกระแส ผมจะสวนกระแสยังไงอะ ไม่ไปทางนี้วะ น่าต้องไปทางนี้นะ เตรียมวิ่งเลย 3 2 1วิ่งแล้วจ้า ไปแล้วจ้า โอ้โหวิ่ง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 ไปถึงว่ะ นึกว่าจะตายซะแล้ว ถ้ามันเล่นดักหน้าซะขนาดนี้ฉันวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งโชคยังดีที่ประตูไม่ได้ล็อก ฉันเห็นไอ้คนตามนั่นน่ะ ยืนอยู่ข้างหน้านั่นและฉันก็ได้เห็นหน้าของเขาด้วยฉันจำเขาไม่ได้แต่ว่าเพียงไม่นานหยุดอยู่กับที่ตำรวจได้กล่าวอีแวนโครอดีตแฟนของแคร์ไม่ใช่แคชเชียร์ที่ฉันเจอก่อนหน้านี้แต่เป็นคนที่ยังอยู่แถวนั้น แม้ว่าแคร์จะคิดว่าเธอตัดใจจากเขาได้แล้วก็ตาม พวกเขาบอกว่าเขาจะติดตามผู้คนในแบบเดียวกับที่เขาตามแคร์เงียบและอดทน คอยสังเกตว่าใครจะอยู่และใครจะไปในเมืองที่ดูเหมือนผู้คนจะไม่เคยกลับมา อีแวนเชื่อว่าเขาคือต้นเหตุและตัดสินใจที่จะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ไม่เป็นไรหรอกฉันอยู่ที่นี่ แคร์จะต้องปลอดภัยและอากาศก็อบอุ่นด้วย และสำหรับคืนนี้แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว โอ้โหหวานอมอมเลี่ยน จบสักที ในที่สุดแล้วใครเป็นคนแจ้งตำรวจวะเทอรี่หรือเปล่าอาจจะเป็นเทอรี่นะครับท่านผู้ชมแต่พลังเครื่องสุดท้ายวะต้องช่วยแล้วเว้ยเอาล่ะทุกคนครับนี่ก็ปีใหม่แล้วสุขสันต์วันปีใหม่ครับผมคงไม่ได้เขาดาวเพราะว่าผมนอนดีกว่าง่วง